สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเริ่มมีข่าวดีออกมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะ เห็นบอกว่าการเจรจาที่คุนหมินเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แล้วทุกฝ่ายเนี่ยตกลงว่าจะหยุดยิงชั่วคราวนะคะ คาดว่าเป็นไปได้สูงมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยสถานะของกองกำลังพันธมิตรโกก้างนะคะ คือเงียบแบบผิดปกตินะคะ และเมื่อกี้นี่เองนะคะ วันที่ 12 มกรานะคะ รัฐว้าเองเนี่ยก็ได้ออกประกาศ แจ้งให้ประชาชนที่เข้ามาหลบภัยในเมืองหนานเติ้งนะคะ ว่าจากปฏิบัติการ 1027 เนี่ย ให้ทุกคนนะคะกลับบ้านได้แล้วนะคะ เพราะขนาดนี้เนี่ย จากที่ทุกฝ่ายได้พยายามร่วมกัน ในที่สุดสงครามก็ได้ยุติลงแล้วนะคะ และการช่วยเหลือให้ที่พักอาหารตามหลักมนุษยธรรมเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงในวันที่ 15 มกราคม พศ 2567 เป็นต้นไปนะคะ
แล้วทหารจาก กองทัพรัฐบาลเผด็จการมิงอองไหลพลจัตวามินมินทูนน่ะซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพลติดอาวุธที่ 101 นะคะที่ถูกกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติตะอังจับตัวไปเนี่ยก็ได้ออกมาเรียกร้องให้มิงอองหลายและซูวินนะคะหยุดการทำสงครามรุกรานที่กำลังดำเนินอยู่นะคะ และก็ให้หยุดก่ออาชญากรรมทางสงครามอีกนะคะขณะเดียวกันเนี่ยตัวเขาเองก็รู้สึกผิดที่ยิงปืนใหญ่และโจมตีทางอากาศใส่ประชาชนนะคะและกล่าวขอโทษชาวตะอังด้วย
หวังว่าครั้งนี้เนี่ยก็ขอให้เป็นจริงอย่างที่พระท่านได้ทำนายไว้เถอะนะ ว่าเมืองล่าซิ่วเนี่ยจะมีการปลดปล่อยอย่างสันติและประชาชนจะได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะ เพราะหากยังไม่ยุติสงครามนะคะ ล่าสุดเนี่ยประชาชนในเมืองล่าซิ่วน่ะก็ได้ออกมาตามท้องถนนประท้วงกันแล้วนะคะ แล้วอีกข่าวหนึ่งที่ดิฉันก็ได้ยินมาแว่วๆก็คือมิงอองไหลเนี่ยก็ประกาศแล้วล่ะว่าจะคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะ โอเคค่ะ ในระหว่างที่เรารอข่าวที่เขายืนยันน่ะ เรามาดูพิธีรับมอบเมืองหอปังหรือหัวปังของรัฐว้านะคะ รัฐว้าเนี่ยก็เป็นพื้นที่เขตปกครองตนเองพิเศษที่2ของรัฐฉานนะคะ โดยนายเป้าเหยาเฉียงเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งพรรคสหพรรครัฐว้าและกองทัพ รวมแห่งรัฐว้านะคะ รัฐว้าเนี่ยได้เซ็นข้อตกลงสงบศึกกับ รัฐบาลพม่าเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 นะคะ และในปีพ.ศ. 2539 เนี่ยกองทัพรวมแห่งรัฐว้าเนี่ยก็ชนะกลุ่มติดอาวุธขุนสานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปควบคุมพื้นที่รัฐว้าตอนใต้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ติดกับชายแดนไทย พม่านะคะ พอหลังจากนั้นนะคะรัฐว้าก็กลายเป็น กองกำลังชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในพม่านะ แล้วรัฐบาลท้องถิ่นรัฐว้าเนี่ยก็ประกาศให้ประชาชนนะคะห้ามการเพาะปลูกและจำหน่ายยาเสพติดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็ประกาศไปนะแต่ก็ยังมีปัญหายาเสพติด เยอะนะคะ สำหรับการเข้ารับมอบพื้นที่เมืองหอปังครั้งนี้นะคะ กองกำลังพันธมิตรโกก้างเนี่ยเป็นฝ่ายที่เข้ายึดพื้นที่จากกองทัพพม่าได้นะ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็มีประกาศอีกชุดหนึ่งว่า จะมอบพื้นที่ให้กับรัฐว้านะคะเพราะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในการปกครองของรัฐว้า และก็ขอบคุณนะคะที่รัฐว้าเนี่ยให้ที่พักกับประชาชนชาวโกก้างในระหว่างที่มีการสู้รบในพื้นที่นะคะและขอบคุณที่ยืนตัวเป็นกลางนะคะ และพอรัฐว้าเข้าไปรับมอบพื้นที่เสร็จนะคะก็ได้จัดรถเนี่ยส่งทหารพม่ากลับไปพม่าตอนล่างนะคะ และก็ในพิธีที่รับมอบพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นว่าประชาชนในพื้นที่นะคะ ให้การต้อนรับผู้นำและทหารของรัฐว้าเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนประวัติของรัฐว้านะคะรัฐว้าตอนเหนือเนี่ยก็จะติดกับชายแดนจีนพม่านะคะ เขาพูดภาษาว้าแล้วก็ภาษาจีนในพื้นที่นะคะและใช้สกุลเงินหยวนนะหัวหน้าฝ่ายบริหารเนี่ยก็จะเป็นคนของตระกูลเป้านะคะ ส่วนรัฐว้าตอนใต้นะคะ ที่ติดกับชายแดนไทยพม่าเนี่ยจะพูดภาษาว้าแล้วก็ภาษาไทยใช้สกุลเงินบาทนะคะ ประเทศพม่าก็น่าสนใจดีนะคะ แต่ละพื้นที่ของเขานะคะใช้ตั้งหลายสกุลเงินนะคะอย่างพื้นที่ที่ใกล้กับชายแดนไทยพม่าเนี่ยก็จะใช้สกุลเงินบาทนะคะส่วนหัวหน้าฝ่ายบริหารรัฐว้าตอนใต้เนี่ยก็คือนาย เว่ยเฉวยกังนะคะภาษาไทยจะออกเสียงคือ เว่ยเซียกังนะ อันนี้น่าจะออกเสียงเป็นภาษาแต้จิ๋วนะคะถ้าเราออกเสียงภาษาจีนกลางเนี่ยคือเว่ยเฉวยกังนะคะ เห็นเขามีชื่อภาษาไทยด้วยนะคะชื่อนายประสิทธิ์หรือนายชาญชัย ชีวินนิติปัญญานะคะ คนนี้ก็ โดนสหรัฐอเมริกานะคะตั้งรางวัลนำจับ2ล้านดอลลาร์เหมือนกันนะคะ โดยเขาเป็นผู้ต้องสงสัยลักลอบขนเฮโรอีนติดอาวุธนะคะ แล้วประวัติของนายเว่ยเฉวยกังนะคะ คนนี้เนี่ยในปีพ.ศ. 2518 นะคะเขาเคยเข้าร่วมกองทัพเมืองไตนะซึ่งก่อตั้งโดยจางชูเฉียนนะคะหลังจากนั้นนะคะนายเว่ยเฉวยกังเนี่ยก็ถูกขุนสาเนี่ยบีบออกจากองค์กรนะคะ แล้ว ในปีพ.ศ. 2538 นะคะเขาก็ไปร่วมมือกับนายเป้าเหยวเฉียงของรัฐว้านะคะ จางชูเฉียนเนี่ยก็จะเป็นมือขวาของขุนสานะคะและทหารในนี้เนี่ย เป็นทหารที่ส่งตรงมาจากไต้หวันในสมัยที่ทหารจีนคณะชาติตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพม่านะคะ ซึ่งประวัติของนายจางชูเฉียนเนี่ย ดิฉันก็เคยพูดถึงในคลิปที่ แนะนำเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของขุนสากับอดีตทหารจีนคณะชาติที่ตกค้างในประเทศไทยนะคะ
หากผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยสามารถดูเพิ่มเติมได้จาก คลิปที่เกี่ยวข้องกับอดีตทหารจีนคณะชาติที่ตกค้างในประเทศไทย หรือที่คนไทยเรียกว่ากองพล 93
โอเคค่ะ หวังว่าข้อมูลของวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย